อือ
เต็มแล้วครับ พักผ่อนแหน่ขอโทษขออภัยครับอ้าวอีแม่
อือ ทั้งกุ้งทั้งซิว
อืม
ป๊าด
ป๊าด
<laughs> กากแห้งเนาะ ล้างแหลกเด้อจ้ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกแหกหมานเพิ่นว่า แต่ว่าก็ มื้อนี้กับบรรยากาศหนาวๆอยู่เด้อครับ
เย็นเนาะ
อืมผู้เฒ่าทางนี้ทางอุบลนี่ว่าหนาวคือแต่เก่าแต่หลังหนาวคือแต่พ่อแต่แม่ ปีนี้ครับผม
ตุ่มหัวบ่อ้าย
หนาวดน หนาว แห้งเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หนาวแห้งก็ทุกปี
อู้จับหนังเย็นจ่อยเลย หนังแหลกแหกมัน
หลังแรกแหกหมาน
คุณนะ
ป๊าด เบิ่งเบิ่งคักๆไปไปล้างไม้เลยครับผมเก่งคนไหนก่อน
คือบ่เก่ง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยตุ่มจนหัว เอา เอาท่าแล้วเดี๋ยวบาด
หนังสีคือคือเนาะจ้ะ
อืม พูด
อุ้ย
กำหมุนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะได้ภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ามื้อนี้กะมาลงน้ำใส่ตุ่มคือเก่าเด้อจ้ะมาพอกันในวันที่ยี่สิบสองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนเด้อครับเข้าป่า เลาะกินน้ำลำห้วยลำหองครับผมหาใส่ตุ่มใส่
แม่จ้ะ
หยังไปสีแล้วเนาะ
จ้า
ครับผมไปลุ้นไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับให้เป็นลูกน้ำบาดเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม
ไปจ้า
ครับขอบพระคุณหลายๆครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแต่ว่าลูกหลานต้องขอโทษขออภัยน้ำหมู่ว่านน้ำครับบ่มีคลิปลงให้เบิ่ง
ตอนใส่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ
ครับแต่ว่าตอนใส่บ่ได้ใส่เบิ่งครับผมเพราะว่าลูกหลานก็
อุ้ ยอ้าย หัวเป็นสอนๆเลย
พัก พักผ่อนพักผ่อน
หัวเป็นสอนๆเลยบ่
เดี๋ยวเอามือออกก่อน พักผ่อนแหน่ขอโทษขออภัยครับอ้าวอีแม่
ทั้งกุ้งทั้งซิว
อืม
ป๊าด
ป๊าด
<laughs> กากแห้งเนาะ ล้างแหลกเด้อจ้ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกแหกหมานเพิ่นว่า แต่ว่าก็ มื้อนี้กับบรรยากาศหนาวๆอยู่เด้อครับ
เย็นเนาะ
อืมผู้เฒ่าทางนี้ทางอุบลนี่ว่าหนาวคือแต่เก่าแต่หลังหนาวคือแต่พ่อแต่แม่ ปีนี้ครับผม
ตุ่มหัวบ่อ้าย
หนาวดน หนาว แห้งเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หนาวแห้งก็ทุกปี
อู้จับหนังเย็นจ่อยเลย หนังแหลกแหกมัน
หลังแรกแหกหมาน
คุณนะ
ป๊าด เบิ่งเบิ่งคักๆไปไปล้างไม้เลยครับผม
ไปเลยเลยอ้าย
อีแม่ มา หลังนี้
ใส่บ่ไกลกันเนาะจ้ะ
ว่างนี่ใส่สองหลัง ลงน้ำ
ลอยลอยลอย
ลงน้ำแต่เลือกก่อนวะ
โอ้ยมันไม่อาย
ใช่
โอ้ย ลอยอยู่ห่าง
โอ้บ่เห็น แจ้งบ่นี่ก็บ่เห็นเนาะ
อันนี้ อู้น
อือ โอ้ยตุ่มห่วยว่าเอาขึ้นไว้ไว้
ฮะ
ย่านหัวปูหลายแฮง
หัวอยู่
อยู่แล้วปูหลายบัดนี้ <coughs> ใส่เลยเอาเอาเบิดสุอย่างนั่นล่ะ
เอา
โอ้
เอาไปดองในบ้าน
ไปดอง ดองใส่น้ำปลา ใส่กระเทียมโทนบ่มีครับผมเอากระเทียมธรรมดาใส่ นี่
ปล่อยไปจ้ะ
ปล่อยตัวหนึ่งคนเพิ่นบ่หาจับน้องเพิ่น อ่ะ ลุยต่อครับผม
เนาะ
ครับ ก็ ส่งสีมานอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่า
เฮ้ย หนาว
แถวนี้บ่เคยใส่ครับผมปีนี้กำลังมาใส่ครั้งแรก
แม่นจ้ะ ครั้งแรก
แต่ปีกายนี่มาอยู่ครับผม
เอ้า
หัวเดี๋ยวนี้
หัวแล้วล่ะ
หัวพามาขึ้นให้เวียดนาม หัวแล้วกระปูไหลออกจากโจก
ปลา กระปูหรือปลา
ใส่ละ นี่ของคนหัว
ไข่อยู่
จับอยู่ในอันนั้นบ่
ไข่อยู่เรือเนาะจ้ะ
จับอยู่ในดากตุ่มบ่ หัวเด้นี่
อ๋อ
หัวหัวหัว สังเกตเบิ่งคันกระปูถือนี่หัวโลดครับผม เป็นจังได๋หลังนี้แม่
ลอย
ลอยบ่
จ้ะ
ปลาลอยบ่ อือตอนนี้ก็ไข่อยู่ ขาวมาบๆอยู่
ใส่ก็บ่ใส่
มานอยู่เด้อครับ ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมมาลุ้นมาเชียร์ลูกหลานหัวบ่สุหลังเลย
หัว
หลังนี้ก็หัวครับผม
กระปูเน็บ
กันกระปูถือนี่ต่างโหลดตุ่ม เกิงปีกเลย จุ่มกันต่อครับผม หนาวคนว่าน้องเพน ถือว่าอีแม่
จัง ถือกี่ดอก
ถืออยู่แล้วนะ น้อยหลายกับบ่ฮู้ครับผม
หัวอยู่บ่
บ่ฮู้เนาะ
โอ้หัวอีดี
ใส่ปีนขึ้นมาเบิ่ง เออแม่นี่ดิ พูดพูดบ้างพูด <coughs> หัวนี่ กระปูสิโดออกมาแล้วครับ โอ้ยยังวะตุ่มคันมีกระปูนี่ บ่พลาดเพราะหลังนะ เออ บ่ยัง
ไม่เหลือเลย
สั่งใหม่ สั่งตุ่มใหม่ ก็สั่นบ่ได้ กระส่งถือลายอยู่แต่ว่าหังขาดครับผมช่วง
แม่นจ้ะ
ตุตุ่มสู่ปูบ่ได้
หัวขาดจ้ะ กุ้งตัวงามเนาะจ้ะ
กุ้งที่งามครับ ตัวงาม กระปูก็งามครับผม แต่ว่าแบบ แบบหนึ่ง หนึ่งอันเห็ด
หนึ่งดอง
ดองปะ เอาม่วนเถิงก่อนจึงลงมาลุง ตุนต่อครับ จังได้น้องเพ่น ถือบ่อีแม่
ถือ
ฮะ ถือบ่
จับนี่ตุ่มเปรี้ยวเลย
กุ้งบ่
ทั้งกุ้งทั้งปลา
บ่ฮะไม่ใหญ่เบิ่งเบิ่ง
พูด
โอ้เห็นยกเลยอีแม่
ไม่เห็นบ่
บ่กล่องบ่เก่ง บ่เก่งคนไหนกล่อง
คือบ่เก่ง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยตุ่มจนหมด เอ้า เอาท่าแล้วเดี๋ยวบาด
นี่คือคือเนาะจ้ะ
อืม พูด
อุ้ย
กำหมุนเลย บ่ขาดครับ
ตุ่มโยด
มันบ่ขาดไข่แน่โดด
ลังได้บ่ขาดก็พอได้ มุกเนาะจ้ะ
พอได้พอได้ พอได้ห้องอยู่ เย็นจ่อยๆเลย
ปุ่นน่ะอุ้ยตัวกุ้ง
ไปหลุดๆเลย ปุ่น มีหอดกระปู ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลา แต่สิไปเลือกออกนั่นเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบ่ได้ ได้ออกสักก่อนจะพยายามอีก เพราะว่าปูหลายแฮง กันต่อหลังหนาครับผม
หลัง
ถือกอยู่
คือกุ้งด้วย
อืมเห็นลอยอยู่
อืม โอ้ย
ไปไปเท มอมอ
ทั้งกุ้งทั้งสิวเด้อจ้ะ นั่งก็บ่ใหญ่
นั่นแต่โขบๆเนาะ
กุ้งโยดเนาะจ้ะ
ก็สิ เอากระปูออกหาแนวใส่กับบ่มีบาด
<laughs> เอาไว้นี่ก่อน
เอาไว้นี่ซะก่อนครับผม
จังเอาออกเนาะจ้ะ
จังเอาออก
ปุ่นไปล้างปุ่นเลยอ้าย
ไป
จากตุ่มก็
มา ถือบ่นอหลังนี่เนาะ ทาอยู่หันที่ละน้องเพิ่น เดี๋ยวอ้ายสิอัน กูไปให้
ลอยบ่
เห็นรอยอยู่
ลอยอยู่บ่
อืม มีแน่อยู่
ก็ได้เติมกันอยู่ดอกเนาะคือ อุ้ย ปลาซิวลอยหัวเป็นสอนๆเลย
คันบ่มีกระปูเขาก็ไข่อยู่
แม่นจ้ะ
คันเขาแล้วบ่กัดก็ไข่
ปูน
คันกัดนี่บ่ยังตุ่ม
อู้ปลาซิวเขาตัวงามแฮะ
ปลาซิวเขาเรื่อง ขาวจนพูนเลย
ปลาซิวเขาขาวจนเหลืองเนาะจ้ะ
อืม
อ๋อสิเต็มตีกเลย เดี๋ยวแรงแล้วง่ายอยู่ดอกคือ
แล้ว
คุณน่ะอุ้ยตัวปลาซิวเขาอ้าย คุณ
ไปลุ้นกันต่อหลังหนาครับผม เป็นยังไงหลัง
ปลาซิวหน่อย
บ่เออพอได้หมกอยู่ดอก เท่หัน
เป็นตะขวมแต่
เอาใหม่อันนี้ออกที่ ไม้ท่อนถึงนี่
ดังนี้เป็นแบบมัด
เออ สั่นตัว
เสียงบ่
โอ้
<laughs>
งายพระกว่าลงนี้
ให้ได้เนาะ
เฮ็ดนาลาเลยเด้อ
ถือกูถือ
ลุ้นกันต่อหลังนาครับผม จังไดหลังนี่
มีหลุนแล้วอ่ะ
อือ
ที่คุณค่ะ
ปลาที่เขากุนปลานี่
อ้าว
เอ้า มีแต่กระปูบาดนี่
ปลาซิวอยู่
ป่ะปะ เอาหลังไหม
ลอยอยู่
เอาหลังนี่ขึ้นก่อนครับจังไปที่
ลอยลอยลอย พูน
ลอยอยู่นะ
ทางนี้หัวพูน
เอาอยู่ ใส่ละ หัวออกใส่
กดมัน
โอ้กระปูเนี่ยนั่นแหละ จังว่าบ่อยากผ่าไข่
ใช่ผักแล้ว
กระปูลายแห้ง แต่กระปูก็ได้ มาหนึ่งหนึ่งนะ
ถึงอยู่บ่
โอ้ยปลาซิวเขา เอาเทกระปูใส่ซะ ใครเราคนเตงกันบ่หนีปานใดดอกครับ เอานั่น ว้าตัว รุ่นนี้รุ่น รุ่นงามตัวนี้ ปลาไป
ท่านถือปลากระตัวงามอยู่
อืมกระปูก็งามอยู่ ปลาก็สวย เอายาวได้ไหมขี้เหยาขี้เหยา ไปตองเออ กับปลาขาวหม่นกับตัวงามอยู่นี่ ไปลุยกันต่อครับผม โอ้ยหลังนี่
มันจะกระปู
มายกขึ้น
ปูน้อย
ปลาก็มี
บ่
อืม
ไม่เห็นหง ปลาด
เปลือกแต่โคบบอน ตุ่มโยดตุ่มโยด
ปลาซิว
ปั๊บ เต็มเลยเอายาขึ้นเทิงอีกกี่ไหม เออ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 ยังสั่นละ เมื่อนอยู่
มันตัวเป็นดี
เต็มแล้วบาน เต็มแท้บาน มียางนำครับ แต่ยางหัดก็มี
ตุ่มเก่ามานำนะจ๊ะ
ครับ <coughs> ยานประมาณ
เอามาบ่หลายหลังดอกจ้ะ
อืม
ตุ่มสิบหลัง อือ
เต็มแล้วครับ เดี๋ยว ปิดเลย เต็มแท้เต็มว่า เออ จะได้นอหลังนี่เนาะ
หลังสุดท้ายเลย
สุดท้ายทั้งเทิงเด้นี่ทั้งล่างยังอยู่บ่แม่นบ่
บ่มี
ฮะ
เบิดแล้ว
บ้า
หยังนี่บ่
ย่างหลังหนึ่งเลย้
โอ ย
ผู้เบิดแล้วบ่
พูด
เอ้ยสุดท้ายเพิ่นว่าน้องเพ็ญ คือจังเห็นหลังหนึ่งอยู่หลุม ฮะ เบิดแล้วเนาะ ลืมบ่ ลืมบ่จักคือ เอ้า อย่าไหวมอเลยตีแม่ไปหม้องเก่าพุ่น เออที่ล่ะ นั่นที่ล่ะ ไว้แถวเก่าน่ะ เออหมานเต็มอาญะ
เต็มจนล้น
นี่แหละจะค่อยว่าเต็มจนล้น
เทใจมันหล่นก่อน ทำลงมา
ปิดไว้ก่อนดีจังค่อยเปิด
โลด ปวด
ปาด หล่นแท้หล่นว่าบาด ปลาก็มีปูก็มี
แม่นจ้ะ
ครับผมก็ถือว่าหมานอยู่เนาะน้องเพื่อนเนาะ
มัน
ครับเต็มอาญา
เต็มติก
เต็มคักเต็มแน่เต็มจนออกข้างขาง
ทั้งปูทั้งปลา
กระปูออกกระช่างเพิ่นเด้อครับ เพราะว่า ก็สิเอาไปหนึ่งไปหนึ่งอันนี้จักหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาปิดไว้ใส่ไหม ออกเบิดเลยนะ เก็บไว้นี่
เสียดายหาหยาก
เอา ปิด ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าโศกประมาณอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ
ครับ
เต็มจนหล่นติ๊กเนาะจ้ะ
ครับเต็มจนหล่นติ๊ก จนว่างาม อ่ะเปิดให้เบิ่งอีกแน่เทื่อนึง เออ นี่ครับ ปลาสดๆตาใสๆปิ้งหอมๆแซ่บๆครับผม
หลัง
อ่ะอีแม่ ถือว่าหมานแห้งอยู่ดอกมื้อนี้
แม่นจ้ะถือว่าสุว่าหมานเนาะจ้ะเต็มกระติก จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกทางทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผม ให้สมความมาตรปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ